สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เนี่ยหัวข้อที่เราจะมาพูดเนี่ย ก็คือฝรั่งที่เรารู้จักผ่าน Instagram หรือ IG เนี่ย ทำไมอยู่ดีๆเขาจะเปลี่ยนมาคุยบน ไลน์ค่ะ จะขอ ไอ ดี ไลน์ของเราอยู่นั่นแหละนะคะ คืออย่างนี้ค่ะ ปกติน่ะฝรั่งฝั่งทางตะวันตกเนี่ยเขาจะไม่ใช้ ไลน์นะคะ อันนี้ทุกคนจำไว้ได้เลยนะคะถ้าอยู่ดีๆฝรั่งที่เรารู้จักเนี่ยบอกว่า จะขอไลน์เนี่ย อ่า คุณตั้งสันนิษฐานได้เลยค่ะ หนึ่งเนี่ย ฝรั่งคนนี้ต้องเคยรู้จัก คนเอเชียมาแน่นอนชัวร์นะคะ เพราะถ้าเป็นฝรั่งทั่วไปที่ไม่เคยคุยกับคนเอเชียเลยเนี่ย จะไม่รู้จักไลน์ค่ะ เพราะว่าฝั่งตะวันตกเขาไม่ได้ใช้แอปพลิเคชันนี้นะคะ สองเนี่ย ส่วนใหญ่เป็นสแกมเมอร์นะคะ ทำไมล่ะ เพราะว่ารูปถ่ายใน IG เนี่ยเขาก็จะเป็นรูปถ่ายที่ไปล่อเป้าหมายค่ะ ไปล่อเป้าอย่างเดียวนะคะ หลังจากนั้นพอได้เหยื่อเนี่ยก็จะส่งไปไลน์ไปคุยให้ให้ ให้พวกเอ่อมือคีย์บอร์ดเนี่ยไปนั่งคุยนั่งจีบพวกคุณนะคะ แอดมินไปอ่านมาจากเอ่อเว็บไซต์หนึ่งของจีนนะคะที่เขาบอกว่าเออสาเหตุที่เขาต้องมาขอไลน์มาคุยกับเรา เพราะว่า อันนั้นแค่ตั้งเป้าไว้ แค่เป็นเป้าล่ออย่างเดียวนะคะ ที่เหลือก็คือจะส่งมาให้คนอื่น คนที่ทำงานเนี่ยคุยต่อเท่านั้นเองนะคะ อ่า ต่อไปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเจอฝรั่งเนี่ย คุณสามารถถามเขาได้ก่อนเลยว่าเออ background เขาเป็นยังไงนะคะ เคยคุยกับผู้หญิงเอเชียไหม เคยมาเอเชียหรือเปล่านะ ถ้าเขาถ้าเขาบอกว่าไม่เคยมา แต่ขอ ไลน์ ไอ ดี กับคุณเนี่ย อืม แสดงว่า โกหกแล้วนะคะ เออ แล้ว แต่เราก็อย่าไปเหมารวมว่าต้องเป็นสแกมเมอร์หมดนะคะ มันก็ไม่ใช่นะคะ บางทีเนี่ยฝรั่งที่เขาเคยคุยกับคนเอเชีย หรือเคยจีบคนเอเชียน่ะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็คุยได้นะคะ เผื่อมันจะเป็นคู่ของเราก็เป็นไปได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องปฏิเสธ เพียงแต่ว่า แนะนำให้ดูนิดหนึ่งว่าเออฝรั่งคนนี้เนี่ย background เขาเป็นยังไงทำไมอยู่ดีๆเขาถึงขอไลน์เนี่ย ก็ให้เราตั้งข้อสังเกตตรงนี้ไว้นะคะ ถ้าเขามาดีคุยดีก็ไม่เป็นไรคุยได้นะคะ แต่เราก็ต้องป้องกันสแกมเมอร์ค่ะเนาะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะคะ เพราะสมัยนี้เนี่ย คนที่จะเดินสายฝอนะคะ ด่านแรกที่เขาจะเจอคือสแกมเมอร์เลยนะ <laughs> บอกได้เลยนะคะ เพราะว่าพวกคุณเนี่ยเป็นเป้าหมายของสแกมเมอร์นะคะ เวลาเขาจะหาเหยื่อเนี่ย เขาก็จะดูแล้วล่ะว่าเออฉันต้องไปแอปหาคู่นะคะ แล้วฉันก็จะไปสร้างโปรไฟล์นะ รอผู้หญิงที่กำลังเหงาๆอยู่ ต้องการหาคนรักอยู่ หรือหาสายฝอหาฝรั่งนะ หรือชาวต่างชาติอยู่นะคะ คือพวกเราเนี่ยเป็นเป้าหมายของเขาหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคือคุณจะต้องเรียนรู้วิธีการรับมือกับพวกนี้นะคะ อย่าไปคิดว่า เออ ฉันไม่คุยก็ ก็จบละ มันเป็นไปไม่ได้ค่ะ เนาะ ถ้าคุณจะเดินสายฝอเนี่ย คุณต้องเรียนรู้นะคะ อยู่กับแอดมินไปเลยค่ะ จนกว่าคุณจะหาคนที่ใช่ หรือคู่รักของคุณเจอนะคะ ไม่งั้นเนี่ย คุณยังจะต้องเจออีกเยอะค่ะ ต้องผ่านด่านร้อยแปดของมันให้ได้นะ มันเข้ามาทุกรูปแบบนะคะ แม้เข้ามาหลอกล่อให้เราอยู่นั่นแหละนะคะ จะเอาเงินของเราให้ได้นะคะ ไอ้พวกนี้มันร้ายนะคะ วันก่อนเนี่ยแอดมินฟังข่าวนะคะ ที่พวก call center เนี่ย เขาโทรเข้าไปหาผู้สืบข่าวของรายการหนึ่งนะคะ แล้วแก๊ง call center ก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย คุณแค่ไม่รับสายก็พอนะคะ ก็ไม่ต้องไปเปลืองงบประมาณ ไปจับไอ้ พวกแก๊ง call center นะคะ คุณแค่แจ้งประชาชนว่าห้ามรับสายก็พอนะคะ คิดอะไรคะ ใครจะไปรู้ว่าคุณคือแก๊ง call center คะ ถูกไหม เพราะคุณอ้างตำรวจอะ อ้างสถาบันการเงินน่ะ อ้างธนาคารน่ะ แล้วเราคนปกติทำมาเราเราก็ต้องติดต่อหน่วยงานพวกนี้ถูกไหมคะ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ คุณบอกว่าไม่ต้องรับสายก็ไม่โดนหลอก เออ พูดอย่างกับ มันไม่ถูกต้องตาม logic นะคะ <laughs> ไม่ถูกต้องตามตรรกะ <laughs> ก็ไม่รู้เขาคิดอะไรอยู่นะคะ เขาคิดว่าเออ เธอไม่รับสายฉันเธอก็ไม่โดนหลอก ไม่ใช่ ปัญหามันคือในชีวิตประจำวันของเราเราก็ต้องติดต่อกับหน่วยงานพวกนี้ เราจะไปรู้ได้ไงว่า เป็นหน่วยงานพวกนี้โทรมาล่ะ ถูกไหม ถ้าเกิดว่าพวกคุณเนี่ย ไม่มาป่วน ไม่มาโทรหา ไม่มาหลอกคนเนี่ย มันก็ไม่มีปัญหาพวกนี้ ถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลทำ สิ่งที่ตำรวจทำเนี่ย ถูกต้องแล้วล่ะนะคะ จับพวกมันนะคะ อย่าให้มันได้มีโอกาสได้หลอกคนอีกนะคะ อืม โอเคค่ะ สำหรับที่นี้เนี่ย ก็แค่แจ้งให้ทุกคนทราบว่า ถ้าเจอแบบนี้ให้ระวังนะคะ ให้ลองดูหลายๆอย่างประกอบนะคะ ดูซิว่าเป็นคนที่มีตัวตนหรือเปล่า หรือเป็นแค่สแกมเมอร์มาหลอก เงินเราทำให้เราเสียเวลาอย่างเดียวนะคะ โอเคจ้า เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ยฝาก ข้อความไว้ใต้โพสต์วิดีโอนี้นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ